ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะ ทุกคน เรามาถึงพัทยาแล้ว มาเจอเพื่อนสาว นี่ถึงพัทยาแล้วทุกคน ตอนนี้อยู่ห้าง ช้อปปิ้งมอลล์ อยู่ชายหาดพัทยา ตอนนี้เราจะเดินไปโรงแรมเพื่อนค่ะ อุ๊ย อืมดูบาร์ บาร์เพียบแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงพัทยาแล้ว อันนั้นอะไรอ่ะ โอ้ฝรั่งเยอะมากเลย เมืองพัทยา สองหนุ่มสองมุมเดินใหญ่เลย นี่ดูชายหาดทุกคน สวยมาก ดูชายหาดพัทยา ชายหาดพัทยา อันนี้เราเดินอยู่ข้างบนนะคะทุกคน
วายวาย
ตกใจเลย พัทยา ชายหาดพัทยา เมซ่า ไทยเลย
ทำดูพัทยา
<laughs> เจ้าแม่พัทยา ไปเจอเจ้าแม่พัทยากลางทาง ไหลไหลไหล ดูสิทุกคน พัทพัทยา เจริญมาก เราเพิ่งออกมานะคะทุกคน เราเพิ่งมาถึงนะเนี่ย อืม ดูสวยมาก โอ้ย สวยสวย นี่ ดู เจ้าแม่เจ้าแม่เจ้าแม่เซบาเซฮาย
อันนี้นะคะจะเริ่มแล้วค่ะจะมาอารันตะย่ำนี้อร่อยจากตั้งสา
เออ
ตั้งสา
เนี่ยคุณเมย์เขาจะนำเที่ยวพัทยานะคืนนี้
นี่ค่ะจะทำวอล์กวอล์กค่ะ
โอ้ วอล์กวอล์กทุพัทยาดูต้น
นะ
ต้นมะพร้าวเต็มพัทยา
นี่เริ่มสตาร์ทช่วงอารันตะย่ำหนึ่ง
แล้วคือไม่เดินทางพุ่นเพื่อน
อันนี้ไม่เดิน
เหรอ โอ้
มันเดินยากเพื่อน
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนาะ ให้พวกมันเดินให้
เอา เอาของไปเก็บก่อน
เออให้พวกมันไอ้นั่นโอ้ยโอ้ยพูดจาไม่เพอให้พวกเขา <laughs> โทษทีโทษที
ให้ คุณสาให้คุณสา
ให้คุณสาไปนั่งกับเพื่อนเขาก่อนไปกับคุณยาลิ เออผมมีเงินเนาะ
ทะเลสี
โอ้ อาหารเพียบดู โอ้โหสวยมากทุกคน
ค่ะ ทีเดียวถึงที่พักค่ะ
ใช่ไหม
ห้องพักก็อาจจะดูเล็กหน่อยแต่ไม่เป็นไร
เราไม่นอนอยู่แล้วคืนนี้
เราจะเข้ากัน
เพคะ <laughs> เขาโต้รุ่งแน่เลยเนาะคืนเนี้ย
ได้
โอ
เพราะว่าคืนนี้เขาเข้าดาวก็โต้รุ่งไง
้ โอ้ดูทุกคน เมืองแสงสีวิไล เมืองไม่เคยหลับ
พัทยานะคะไม่เคยหลับค่ะ
โอ้ย พัทยาไม่เคยหลับใช่ไหม โอ้ยสงสารคนแก่ สงสารคนขอตังค์ไหม
มีให้คนไทยเพื่อน
เอาเหรอ จักแหละฉันก็อีตนเนาะ ดูสิทุกคนสวยไหม โอ้สุดยอดสุดยอด ชอบต้นมะพร้าว
เราไม่อยากให้มันกลับตีรถกลับ
เออใช่ ขับรถ
อย่างเราออกเที่ยวมันอยู่โรงแรมเราได้มันนอนทั้งคืน
ไม่มันเที่ยวมันออกมากินข้าวกับอะไรกับเราแล้วถ้ามันอยาก ถ้ามันอยากกลับไปนอนก็แล้วแต่มัน
ตัวเองกลับสายหน่อยก็ได้ไง
เออเรากลับสายสายเย็น ค่ะ ฮิลตันโรงแรมฮิลตัน นอนฮิลตันไหมเราคืน
เซ็นทรัลพัทยาค่ะ
เออ
ที่ลานคอนเสิร์ตข้างในนะคะจะมีลานคอนเสิร์ตสามลาน้
โอ คืนนี้นะนะ
สามลานคืนนี้
ที่ที่เมื่อคืนนี้ตรงไหนอ่ะเพื่อน
ตรงนู้นตรงนู้น
โอ้ อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้ปิดไว้อยู่
เหรอ
ลานคอนเสิร์ตของเซ็นทรัล
อ๋อคืนนี้ใช่ไหม ตรงนี้
เซ็นทรัลค่ะ
เซ็นทรัลพัทยาโอ้น้ำตก เซ็นทรัลพัทยา เพื่อนสาวมาเจอเพื่อนสาวที่พัทยานะคะ เนี่ยทางลง
เอ็มพ่อเอ็มพ่อ
เอ็มพ่อ
อ้วนหลัง
เอ็มพอ
นะ
ร่วมทำไมไกลจังกับที่จอดรถกับที่พักเกิดมา
ที่จอดรถ
กูก็สวยพอดีเลยว่า
เออเพิ่นว่าไกลละเม
อันนี้มันต้องให้รถตู้ไปรับไง
โอ้มีหน้าละมัน
ไอ้คืนนี้ชายหาด น่าจะเป็น เขาดาวตลอดทั้ง
ใช่ทั้งคืนแหละ โอ้ โอลิฟรอรับ
เราท่านเป็นท่านเนี่ย
นี่เหรอ โอ้เซนทรัล โอ้งง เหรอ
เขาฝึกตำรวจ
โอ้ โอ้ police police โอ้ เหมือนว่าเนี่ยเนาะ มีแต่ มีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ตอนนี้เราก็เดินมาขนาดนี้แล้วนะทุกคน ไกลมากที่พัก สองหนุ่มเริ่มคอตกแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงโรงแรมคุณเมย์แล้วนะทุกคน
หายไม่โทรหาผัวเลย
โอ้ โรงแรมน่าอยู่อยู่เหมือนกันนะถ้ารู้อย่างนี้แบบจะจองแต่เนิ่นๆนะเนาะ โอ้ กระทันหันไหม จองกระทันหันเฮ้ย โอ้ดูดิโรงแรมแบบ น่าอยู่อ่ะเมย์โรงแรมโอเคคืนเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
คืนเท่าไหร่
พันสอง
โอ้ยถูกอ่ะ เธอมาพักประจำใช่ไหม
เพิ่งมาครั้งแรก
เอ้า
ที่เราอยู่ก่อนเราอยู่ก่อน
เหรอ
เต็มไง เซลเราว่ายี่สิบ เด้ได้กิเลต้านเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมคุณเมย์แล้วนะคะทุกคน ดูดิ แบบอยู่ลึกมาก
ใช่ไหมคะ ขอบคุณครับ ไม่ไม่เลยไม่ห้องตัวนี้
ตอนนี้ก็มาถึงโรงแรมคุณเมย์แล้วนะคะ ห้องมันเลอะเลย
อืม
ถูกแล้วเนี่ยพันสองดีนะ
Palveketu isä, aurinko paistaa.
เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็น โอ้ยดีดีโอเคอยู่เมย์ โอเคโรงแรมโอเค
น้ำอยู่ในตู้เย็นนะเพื่อนน้ำ
ไม่แพงจ้ะ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
เอ๊ยโยปะฮะ พูดแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย